ใส่มะเขือเทศกระเทียมพริก แห้ง กระเทียมเผา เกลือน้ำปลา นะคะ ต้มไก่บ้านนะคะ ต้นหอม ใบกระเพรา ต้มยำไก่เสร็จเรียบร้อย หน้าอะไรบ้าง เรียบร้อย เลือก ขอจองก่อน นี่ต้มไก่บ้านเรานะคะ
นี่ตรงมัน
โอ้ย ตำน้ำพริก แล้วก็ผัก
พริกตำไก่
นี่เราไปกินนี่
หัวมีบ่
เลือด อืม โอ้ย
คือคมเหรอ
หวาน
บ่ค่อยหวาน
อืมอร่อย ต้มไก่ มะม่วงบ้านเรา ต้นเล็กนิดเดียว แต่ว่า มีลูกแล้ว โอ้พ่อเราปลูกไว้เอง อืม ต้นเล็กนิดเดียว ลูกอย่างเยอะ